อ่าโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาวนักล่าอสูรทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเอ็มวีวันเนาะก็อยู่กับผมกันที่เกม Garena rov นะครับผมนะอ่ะก็ขอยกย้ายมาที่เกม Garena rov บ้างแล้วกันนะครับผมหลังจากที่เราเล่นแค่ลาเรนเจอร์เนาะเราสุ่มตู้กาชาไปนะครับผมก็เกลือไปเนาะเออไม่ได้ตัวใหม่เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็ขอไม่เปิดแล้วกันนะเรนเจอร์มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนก็อาจจะถือว่าดีอยู่นะครับก็เชิญเพื่อนๆก็เปิดไปได้เลย <laughs> ส่วนผมขอผ่านแล้วกันนะสำหรับตู้กาชารอบนี้นะครับผมก็รอแค่แสงมืดเก่าเนาะโอเคเรานอกเรื่องมาค่อนข้างที่จะอ่ะเยอะแล้วนะครับผมเราก็เข้าเรื่องดีกว่าเนาะ อืม โอเคเราก็จะมาสุ่มสกินทันจิโร่กันนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมซึ่งเราก็อ่ามีงบแค่ สองพัน บาทนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะมันมีคูปองก็ สองพันสี่ร้อย นะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับผมว่าเราจะสุ่มทันจิโร่ ได้หรือเปล่านะอ่าเราอยากเอาไปปราบอสูรนะ <laughs> ขอร้องละก็มีงบแค่นี้ก็ขอให้ได้หน่อยนะขอให้โชคดีหน่อยละกันอ่ะซึ่งเราเติมนะครับผมมันก็มีโปรโมชั่นเนาะสำหรับตอนนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวรับของรางวัลไปเลยแล้วกันนะผมมันมีเอโมจินะแล้วก็กล่องเสียงทายนะโอเคมีคูปองให้ห้าสิบคูปองเนาะโอเคก็ได้เพิ่มมาเพิ่มเนาะ อ่าโอเคนะครับผมนี่นะครับผมกล่องเสียงทายคูปองแล้วก็มี อะไรอะ ดอกไม้เนาะเออแล้วก็ ชิ้นส่วนของลิงนะครับผมร่าง อีโว เนาะแล้วก็มีอ่าอัญเชิญนะครับผมเนี่ยเหรียญอัญเชิญเนาะก็ อ่ะรับๆไปนะครับผมส่วนนี้ก็มีเหมือนกันนะพวกเอเลพาร์นะครับผมอิโมจิถาวรโอเค ก็ถือว่าดีนะครับผมอ่าสายเติมนะก็ได้มาของเพิ่มเติมด้วยนะครับผมไม่ได้แค่คูปองอย่างเดียวเนาะอ่า โอเคนะครับผม ที่จริงนะผมก็อ่าเปิดหาไม่ใช่เปิดหาสิเปิดโหวตนะครับผมว่าอยากเห็นเกมอะไรบ้างเนาะนอกจากเกม Ranger อย่างเดียวนะครับผมก็ เนาะ <laughs> เป็นเกม rov นะครับผมอันดับแรกเลยนะผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะทำนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีอะไรจะทำจริงๆเนาะสำหรับที่วันผ่านๆมาเลยนะครับผม ซึ่งก็อืมเดี๋ยวรอ skin มาดีกว่าก็คือนี่เลยนะฮะ อ่ะ skin ทันจิโร่นะครับผมก็เลยแบบว่าได้ทำคลิปวิดีโอนี้เลยนะสำหรับเกม rov นะเอ้แล้วอยู่ไหนเนี่ยตู้ไอ้ทันจิโร่อยู่ไหนเนี่ยหาต้องนานไม่เห็นเลย อยู่นี่เหรอ เอ๊ะมันมาแล้วนะอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวออกเข้าใหม่แล้วกันนะครับผม โอเคผมออกเข้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อ่ะก็ นี่นะครับผมเจอแล้ว <laughs> มันต้องออกเข้าใหม่นะเออตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันต้องออกเข้าใหม่ <laughs> เพื่อจะเห็นนะเพราะว่ามันมาแรกๆเลยนะครับผมแต่ว่าคลิปวิดีโอที่จะลงที่จริงกะว่าจะลงเมื่อวานนะครับผมแต่ว่าโอ้โหมันเกิดภารกิจขึ้นนะก็เลยไม่ได้อ่ามาตัดต่อต่อนะ ไม่ได้ตัดต่อคลิปต่ออ่า โอเค ส่วนวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมสุ่มฟรีไปเนาะก็ล้มเหลวไปนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นนะครับผมเหมือนกับกิจกรรมอื่นๆเลยที่มีให้สุ่มกันนะครับผม ก็ให้เก็บน้ำเต้านะครับผม อ่าให้ถึง อ่าห้าอันนะครับผมนี่นะ มันก็จะมีอ่าให้แบบให้แบบเปิดหนึ่งครั้งฟรีๆด้วยเนาะทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม นี่นะครับผมเนี่ยถ้าได้ของรางวัลไอ้ไม่ใช่ดิถ้าได้น้ำเต้ามาห้าอันน้ำเต้าเนี่ย ให้น้ำเต้ามันก็จะได้ skin ทันจิโร่ทันทีนะครับผมนี่แล้วถ้าเราได้น้ำเต้าใหญ่เป่าแตกสำเร็จ เราก็จะได้ skin มาทันทีเลยนะนี่ อ่าต้องดวงดีเบอร์ไหนนะครับผม <laughs> ถึงจะได้น้ำเต้าใหญ่นะก็หวังว่าผมจะได้น้ำเต้าใหญ่นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมนะ ส่วนเพื่อนๆบางคนนะครับผมที่อ่าแวะเข้ามาดูคลิปผมนะครับผมหลงมาดูคลิปผมเนาะก็ขออนุญาตนะครับผมฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะโอเคกดไปเลยปุ๊บอ่ะสำเร็จไปนะครับผมอันนี้คือน้ำเต้าเล็กนะก็จะ อ่าได้มาหนึ่งอันนะครับผมรอบนี้เนาะก็จะได้นับเป็นหนึ่งหนึ่งใบเนาะอ่าก็จะได้ skin ไม่ใช่ skin ดิเฮ้ยสำเร็จอีกว่ะเฮ้ยรอบสองอู้ได้สองอันเลยโอ้ยดวงดีจัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคแจ๋วเลยนะครับผม อ่ะก็หวังว่าจะได้อีกสองน้ำเต้านะก็จะได้ครบทันทีเลยหวังว่านะ <laughs> ต้องดวงดีนะครับผมต้องดวงดีจริงๆนะผมถึงจะได้สองครั้งอีกรอบโอ้ล้มเหลวอ่ะ อือหือไม่เป็นไร นะครับ อ่ะโอเคเราสุ่มไปอีกสิบรอบนะครับ คูปองเรายังเหลืออยู่มากดไปเลยโอ้ล้มเหลวอีกแล้วอ่ะโอ้ เฮ้ยน้ำเต้าอันที่สี่เมื่อไหร่จะออกเนี่ยหรือจะเอาอันใหญ่มาให้เลยก็ได้นะครับผมอ่า โอเคมาสุ่มอันนี้มันยังเกลืออยู่เหรอเนี่ยอืมไม่อยากจะเกลือเลยอ่ะสุ่มลาเรนเจอร์แล้วผมเกลือ ขอไม่เกลือ อ่า rov ได้ไหม <laughs> ไม่อยากเกลือเพราะว่าเห็นคนอื่นเก็บเยอะกว่านี้อ่ะ อืมผมก็อยากจะเก็บแค่นี้พอนะอันนี้คือการอ่ากดเกียร์เอ้ยไม่ใช่กดเกียร์ดิกดเกลือนะครับผมอ่ากดเกลือเพื่อมาสุ่ม อ่าสิบครั้งนะครับผม เดี๋ยวเลือกไปเลือกไปอ่ะกดไป มันมันให้กดจิ้มได้นะครับผมแล้วก็กดเลือกอัตโนมัติเนาะโอเคเปิดไปโอ้โหล้มเหลวอีกแล้ว อือหือ ไม่เป็นไรครับผมเพื่อเราจะได้ไปป่าอสูรนะเราก็ต้อง กดจิ้มเปิดไปนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดผิด <laughs> เปิดผิดทางไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ โอเค กดจิ้มจิ้มไปนี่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 มันสามารถเลือกได้นะครับผม อันนี้คือกดเลือกทั้งหมดเนาะก็จะกด ปุ๊บเลือกก็จะเลือกให้อัตโนมัตินี่นะครับผมกดได้สิบครั้งเนาะกดไปเลยปาบ ต้องสำเร็จแล้วรอบนี้โอ้ ไม่เอาดิอย่าเกลือสิ <laughs> ผมเริ่มจะเจ็บแล้วนะเนี่ย กดแบบฟรีไอ้เกลือเนี่ยไม่ได้เลยเหรอฮัลโหลสำเร็จโอ้โห ล้มเหลวอีกแล้ว เอาน้ำเต้าอันใหญ่มาให้ก็ได้เออมา ขอร้อง อันใหญ่เลยก็ได้โอ้ล้มเหลวอีกแล้วโอ้โห ตายตาย ผมจะดวงดีเหมือนรอบคิริโตะไหมเนี่ย เออ ถ้าเพื่อนๆบางคนแบบว่า อ่า ติดตามผมตั้งแต่แบบ แรกๆอ่ะ ก็จะรู้นะครับผมว่าผมเคยสุ่มสกินคิริโตะเนาะ ตอน อ่า ร่างแรกนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ ผมก็ดวงดีนะ ที่จริงตอนนั้นนะ คือแบบว่าทุกคนบอกว่าผมดวงดีมาก อ่า ใช้แค่เจ็ดร้อยคูปอง นะ ไต่ไปถึงแบบ อ่า เกือบๆจะได้สกินอ่ะ อ่า เติมอีกนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะครับผม ก็ หวังว่ารอบนี้จะโชคดีอ่ะ อ่า คูปองหมดแล้ว อืม เดี๋ยวเราสุ่มเกียร์อีกรอบแล้วกันนะครับผม อ่ะ สุ่มเกียร์ไป กดอัตโนมัตินะครับผม กด สุ่มไปสิบครั้ง โอเค จัดไปเลย สำเร็จที่เหอะ ขอร้อง ปึ๊บ เออ มันต้องแบบนี้สิ อ่า เหลืออีกใบสุดท้ายนะครับผม ก็หวังว่าจะออกให้นะ อ่า สุ่มได้อีกเปล่า เอาได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย ขอสุ่มได้เลยไหม เรามีทุนแค่นี้อ่ะ เราไม่อยากเพิ่มทุนอีก <laughs> ขอร้อง มันยังไม่ได้ เอาไงดี อืม อ่ะ งั้นก็ อ่า ไปเติมเลยแล้วกัน หรือเปล่าวะ หรือเปิดหมด อ่ะ เปิดหมดแล้วกัน อ่ะ โอเค โอเค มา เปิดหมดเลย จัดไปเลย ไม่ได้ก็เติมอีก โอ้โห โอเค เราต้องเปย์อีกนะฮะ <laughs> ไป เดี๋ยวไปเติมอีกรอบนะครับผม อ่ะ โอเค แล้วก็เติมมาเพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับผม โอ้โห เย็ดเค อะไรมันจะ <laughs> ขนาดนี้ อ่ะ เรามาเพิ่มอีกเป็น สองพันห้าร้อย นะครับผม คูปองนะ โอเค เรากดไปเลย ก็สำเร็จเลยนะ โอ้ เย็ดเค ตายแล้ว อื้อหือ เจ็บจี๊ดนะฮะ เจ็บ เจ็บมาก โอ้ เจ็บ อือหือ อ่ะ สุ่มไปอีก สุ่มไปอีก เรามีงบแค่นี้แล้วนะ เราไม่สามารถเติมอีกได้แล้วนะครับผม คือถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วนะ รอบนี้นะครับผม ปึ๊บ คือเติมอีกไม่ได้แล้วล่ะ มีงบแค่ แค่นี้จริงๆนะ ถ้าไม่ได้ก็ขอให้แบบว่าเพื่อนๆช่วยกันโนเนทมาให้หน่อย <laughs> ต่อทุน ต่อทุน อ่ะ หยอกหยอกหยอกล้อเล่นนะฮะ ก็ อ่า ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับผม อืม ก็ ก็ให้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ขึ้น wallet ให้นะ อ่า นี่เลยนะครับผม เบอร์ฮะ <laughs> เออ แต่ว่าไม่ ไม่ต้องแบบว่าให้มาเป็นทุนหรอกเนาะ เออ ก็ช่วยสนับสนุนได้นะครับผม ไม่มีปัญหาเนาะ ห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับผม อ่า โอเค ก็ยังเกลือนะครับผม เกลือไป <laughs> เฮ้ย อย่าเกลือดิ โอเค สุ่มแบบเกลือไป สิบครั้ง อื้อหือ มันมีให้เลือกแบบว่าสุ่มหนึ่งครั้ง ยี่สิบเก้า คูปองเนาะ แต่ว่าเริ่มต้นมันเพียงแค่เก้าคูปองเนาะ สำหรับไอ้กดฝั่งซ้ายนะครับผม สุ่มหนึ่งครั้งเนาะ แต่ว่าเราสุ่มสิบครั้งนะครับผม เพราะว่ามันเพิ่มโอกาสเพิ่ม <laughs> ยังไงดี มันเผื่อแบบว่า มันเผื่อแบบว่ามันจะได้อะ เหมือนกับสุ่มกาชาลาเรนเจอร์อะ สุ่มไอ้เจ็ดตัว เอ้ย สำเร็จแล้ว เอ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นึกว่าจะ อืม ไม่ออกซะอีก โอเค อ่ะ แคปไว้หน่อยแล้วกัน <laughs> เนาะ บ่งบอกว่าเราได้นะครับผม โอเค โอ้โห skin กว่าจะได้นะครับผม น้ำเต้าใหญ่เราไม่ได้นะ อ่า โอเค คุณได้รับ skin สุด rare คามาโดะทันจิโร่นะครับผม อ่า ก็ cap ได้เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้โห กว่าจะได้นะ คือแบบ สุดจัดนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ คือ สองพัน บาทมันไม่ได้จริงๆนะครับผม เราต้อง เพิ่มมาอีกนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ สองพัน บาท สองพัน คูปอง พูดผิด อ่า โอเค กดรับของรางวัลไปเลยนะครับผม แล้วก็ อ่ะ สุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่า โอเค ผมขออนุญาตสรุปผลเลยแล้วกันนะครับผมว่าผมมีกี่คูปอง แล้วก็ อ่า ใช้ทั้งหมดไปกี่คูปองนะครับผมสำหรับการเติม skin นี้นะครับผมก็คือ skin ทันจิโร่เนาะ ก็ผมมีทั้งหมดเนาะ ห้าพัน คูปองนะครับผม แล้วก็ใช้ไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คูปองเนาะ โอ้ เป็นเลขที่สวยมากเลยนะครับผม <laughs> นะ ก็ใช้เงินไปทั้งหมดก็ สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม อื้อหือ เย็ดเค ก็ skin นี้ก็เป็น skin ที่ แพงนะครับผมสำหรับผมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม อีก skin หนึ่งเลยนะ ก็ น่าจะเป็น เท่ากับอาซึนะของผม แล้วก็คิริโตะของผมเลยนะครับผมนะ โอเค ผมขอรับของรางวัลเลยแล้วกันนะครับผมนี่เนาะ รูปอีโมจิ เอ้ย ไม่ใช่รูปอีโมจิดิ รูปโปรไฟล์นะครับผม นี่ก็คืออีโมจิถาวรนี่ใส่ไปเลย จัดไปเลยนะครับผม อ่า ก็ต้องเติมนะครับผมถึงจะได้นะ อ่า <laughs> โอเค เราจะเพิ่งอวด <laughs> เดี๋ยวคนจะไม่ชอบนะฮะ อืม สายฟรีที่จริงก็อยู่ได้นะครับผม อืม ไม่ต้องถึงกับมี skin ก็ได้นะครับผม เล่นโหดได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีการเพิ่ม damage อะไรทั้งสิ้นนะครับผม มีแค่เพิ่มความ มีแค่เพิ่มความสวยงามอย่างเดียวนะครับผมนะ <laughs> อันนี้คือเอฟเฟกต์ ตอนโดนฆ่า โอเค เราช้าเลยแล้วกันนะ โอเค เรารับของต่อนะ นี่นะครับผม โอเค รับไป เอฟเฟกต์ warp แล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งนะครับผม อ่า โอเค ส่วนนี้ พระเอกของเราปึ๊บ skin ทันจิโร่นะครับผม นี่ ชึบ ปานวาลี อ่าเท่มาก
努力は日々の積み重ねだ。
อ่า โอเค เสียงก็โอเคเลยนะครับผม ชอบมาก ชอบมาก ก็สำหรับผมคือคุ้มนะ แล้วก็เท่าที่ไปดูคนอื่นมา ผมว่าผมดวงดีที่สุดแล้วแหละ <laughs> นะครับผม ไม่ที่สุดสิ ผมว่าผมถือว่าดวงดีอยู่เนาะ เออ สำหรับผม สำหรับคนอื่นนะ คนอื่น เพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะ ว่าผมดวงดีหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเล่น skin ทันจิโร่สักหน่อยละกันนะครับผม ก็เดี๋ยวรีวิวเล่นดูแล้วกันนะ อ่า หลังจากที่เราได้ skin มาเราก็ต้องเล่นสิครับ รออะไรนะ ส่วน stream นะ เดี๋ยวผมขอวันว่างๆแล้วกันนะ ก็จะพามาเล่น skin นี้ด้วยนะครับผมนะ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เลยแล้วกัน stream แล้วก็เล่น skin นี้ด้วย อืม เท่มากนะ คิริโตะก็เดี๋ยวก็จะเล่นด้วยเนาะ ถ้า ถ้าอยากจะเล่น <laughs> ถ้าอยากจะหยิบเล่นเนาะ โอเค ผมก็ต้องเล่นทันจิโร่ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับผมเราเข้าสู่เกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอสวัสดีชาวนักล่าอสูรทุกท่านด้วยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาล่าอสูรกันนะครับผมไม่ใช่สิล่าคลิป <laughs> ที่นี่ไม่มีอสูรนะฮะเราก็ต้องล่าคลิปไปก่อนนะครับผมเนาะสำหรับทันจิโร่ของเรานี่นะครับผมมีท่าเต้นของเราด้วยนะครับผมนี่ผมก็ได้ทำการใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมอีโมจิก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค skin เสียเยอะไหมครับก็อ่าก็อืมเดี๋ยวตอบก่อนนะ <laughs> เยอะสิครับรออะไร <laughs> อืมโอเคนะครับผมเยอะสิอ่าโอเค
สวัสดี
เรียบร้อยนะครับผม <laughs> มีเพื่อนๆถามมาเนาะโอเคจัดไปแล้วก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็อัพ skill หนึ่งนำเนาะแล้วก็ใช้ skill หนึ่งทุ่มลงนะครับผมเป็น stack สีฟ้านะโอเคนะครับผมแล้วก็ฟาร์มมาถึง buff แดงเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเวลสี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่นะครับผมต้องฟาดทุ่มนะมันถึงจะอ่าตี creep ได้เร็วนะครับผมเป็น stack เป็น stack สีฟ้านะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าจะไล่ล่านะครับผมก็ใช้เป็น stack สีส้มนะครับผมก็ใช้เป็น skill สองพุ่งไปก่อนเนาะมันก็จะเป็นสีส้มนะครับอ่าเดี๋ยวเราดักลิงก่อนเนาะอ่าพี่เฟอร์เรนว่าไงเอ้ลิงจะออกลิงจะออกโอเคพุ่งไปนะครับผมนี่นะมันจะไล่ล่าได้นะครับผมแต่นี่ลิงเขาป้อมไปแล้วเราไม่ต้องไล่ต่อเนาะยังต้นเกมอยู่นะครับผมเรายังไม่ได้ถึกอะไรมากนะครับผมอันนี้ผมจะเล่นเป็นอ่าทันจิโร่สายถึกนะครับผมนะอ่าจะถึกถึกนิดนึงโอเคเราตี dark ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแวะไปตี buff ฟ้าต่อนะฮะอ่าโอเคเราตอนนี้เรายังฟาร์มอยู่นะฮะอ่าอืมโอเคไปตีไปครับผมเน้นฟาร์มไว้ก่อนนะฮะ <laughs> อ่าชมเอฟเฟกต์ skill ไปก่อนนะครับผมมีบานวาลีครับผมขบวนท่านั้นขบวนท่านี้นะเออมีขบวนหลายขบวนท่ามากเนี่ย <laughs> ผมจำไม่ได้นะขออภัยด้วยจริงนะครับผมชาว Demon Slayer ก็ใครเป็นแฟนคลับจริงๆก็จะรู้นะว่ามีขบวนท่าอะไรบ้างนะอืมแล้วก็ขาดขบวนท่าอะไรบ้างนะอันนี้คือเทพสุริยันนี้ผมตีไปปุ๊บนี่แตกนะครับผมอ่าโอเคเราเลือดน้อยโอ้โหโดนยิงอือช็อตนี้ โอ้ตายเลยนะครับผมเพื่อนโอเคอ่ะเราก็ตามมาแล้วก็ต้องไปฟาร์มต่อนะครับผม <laughs> โอเคเราต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะฮะเราต้องแบบรอท้ายเกมก่อนนะครับผมอาจจะโหดท้ายเกมมากก็ได้นะสำหรับทันจิโร่ของเรานะโอ้โหเมื่อกี้มวยต่อยเบ้าไปต่อยเบ้าไปอีกโอเคไม่เป็นไรทุ่มไปครับผมนี่อ่าฟาร์มคลิปเราก็เน้นแบบว่าใช้แบบทุ่มนี่แหละนะครับผมทุ่มไปอีกนี่โอ้โหไม่โดนอันนี้ผมพลาดเองนะ <laughs> เขินไปเลยโอเคนะครับผมอ่า เรามาดักลิงอีกรอบนะครับผม เออมันไม่มาแล้วล่ะโอเคเราไป เลนกลางแล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผม ยังไง เดี๋ยวขอตีคลิปนี้ก่อนอ่าเก็บแตกสักหน่อยนะ อ่าเราแบบว่าใช้ขวานนะครับผมขวานฟาร์มนะที่จริงตัวนี้ก็ใช้ไป offlane ก็ได้นะอ่า แต่ก็จะ อ่าต้องอันนี้ก่อนโอ้โหอะไรเนี่ยสามตัวเลยเหรอเอ้ยเอ้ยโอ้โหพุ่งมาอีกโอ้โหคงไม่รอดหรอก <laughs> ถ้าพุ่งถ้าพุ่งรอดก็คงจะโดน Thunderbird อ่ะ โอ้โห skill สองผมก็หลบไม่ค่อยแม่นด้วยนะครับผมนะโอเคจังหวะนี้นะครับผมเราจะมา gank นะฮะ อ่ะยังไง อืมดักไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเรามาตีมังกรก่อนแล้วกันนะครับผมใครจะเตะอย่าพึ่งเพื่อน มาตีดักเอ้ยไม่ใช่ดักมังกรช่วยก่อนเฮ้ยมันมาแล้ว อะไรอะไรอะไรทาชิยังไง จะลาดเหรอโอ้ลาดได้ด้วยว่ะเราเปิดได้ ulti ฟาดไปผม skill หนึ่งทุ่มไปปุ๊บโอ้ไม่โดน โอเคยังตีได้โอ้โหเพื่อนได้หมดโอเคไม่เป็นไร นะครับผมอย่างน้อยเพื่อนก็ได้นะครับผม เราจะเพิ่งเอา kill นะครับผมเฮ้ยเพนมาเอ้ยเข้าพุ่มก่อน โอเคมามันมาหาผมว่ะโอ้สวยแล้วอือหือโอ้ไม่ได้ อือตายว่ะโอเคโอเคเพื่อนยังฆ่าได้อยู่ ฮายาเตะสวยครับผมรอบนี้ฮายาเตะเป็น เอ็ม วี พี เลยอะ <laughs> คือรอดอะ โอเคเรามาฟาร์มต่อครับผมอืม เราตายก็ต้องฟาร์มนะ <laughs> เราไม่ตายเราก็ไล่ฆ่านะผมมา ไม่ใช่ไหลฆ่านะ อืมไม่ใช่ไล่ฆ่านะได้ โอเคมา ต่อยไปต่อยเพื่อนผมมวยของเราอืมถ่ายมาแล้ว โอเคนะครับผมโอเค ulti เปิดไปปุ๊บไอ้นี่มันห้าวครับผมเราต้องอ่าเราต้องฆ่ามันนะผมนี่ทุ่มไปอ้าว <laughs> หลบได้ไงเนี่ยตีอีกไปนี่โอเคลัดคิวได้อยู่นะครับผม เฟอร์เรนจัดการหน่อยดิ โอเคเราขอ มาหาเฟอร์เรนแล้วกัน ไม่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 แล้วไม่ไปแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยโอ้มีเพียนด้วยอือเราไม่เอาก็ได้ฟ้าฟ้าโอ้โหกะว่าจะตีหน่อยให้ตายสิ มา เราต้องเก็บ stack หนึ่งไว้นะครับผมอะไรเนี่ยอ้าววันเดอร์ฮัลโหล โอ้เพื่อน น่าจะเน็ตหลุดนะครับผมโอเคเพียนอยู่นี่นะโอเคเราตอดได้นะครับผมนี่นะ แล้วก็พุ่งออกได้นะครับผมอ่า โอ้เฟอร์เรนมวยโอเคถ่ายได้ต่อยไว้อีกเพื่อนต่อยไว้ เอามึงไปต่อยตัวนั้นโอ้โอเคเฟอร์เรนได้อยู่นะครับผม แล้วเพียนอ่ะฆ่าได้ไหมเพื่อน โอ้โดนอันนี้ไล่นะฮะโอเคไม่เป็นไร อ่ารู้สึกว่าเกมนี้จะอือ ตึงนะครับผมไม่สิ รู้สึกว่าจะแพ้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมเพื่อน เราต้องรอให้ทันจิโร่เกิดก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวขอฟาร์มตังค์เยอะๆก่อนเออ ตังค์มันเยอะไหมเนี่ยไม่น่าจะเยอะนะ <laughs> ตังค์ผมไม่น่าจะเยอะนะเพื่อนๆโอ้โห
โจมตี วูคอง
อ่ะเดี๋ยวเราไปอยู่กับเพื่อนนะครับผมเรารอแก๊งสักหน่อยดีกว่าเนาะโอเคดักไว้ดักไว้มันรู้อ่ะอืมฟันไม่ถึงโอเคเราเก็บ stack สีฟ้าไว้อยู่อ่าเดี๋ยวรอล้วงก่อนถ้าล้วงก็ skill สองเข้าไปเนาะอ่าโอเคเคลียร์ creep เพื่อนอืมเพื่อนเคลียร์ creep เสร็จแล้วไปรวมกลุ่มรวมกลุ่มเพื่อนอ่าโอ้โหบวกกันเหรอมามา รวมกลุ่มรวมกลุ่มทันจิโร่ทันจิโร่ไม่ใช่ทันจิเลอร์ที่ไหนทันจิโร่พร้อมบวกยังไงเอลซูอืมโอเคพุ่งไปผมโอ้โหไม่ถึง <laughs> ดันตี creep ก่อนอ่าไม่เป็นไรเราเอา buff ฟ้าให้เสร็จเลยกะว่าจะพุ่งใส่มันแหละแต่ว่ามันไม่มันไม่ถึงมันมันมาถึง buff ฟ้าก่อน <laughs> เสียดายนะครับผมโอเคที่จริงมันสามารถไล่ได้นะครับผมอ่ามาเราเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมมาไฮยาเตะตีก่อนอ่าเพื่อนไปเอ๊ทุ่มไปนี่ดันคลิปไปเลยครับผม
โจมตี
เลนกลางเอลซู
เอลสุ
มาโอ้พุ่งมาทางนี้เรียบร้อยผมกีฬาคิวไปเรียบร้อยเพนเพนเอ้ยตีเพื่อนเพนอันตีอีกรอบนึงนี่โอ้โหลัดไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเอาหน่อยดิตีไปเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนตีตรงบางเนี่ยโอ้โหเพื่อนไม่มาเราสู้เองก็ได้นี่ไปฟันไปอันตีตีอีกฟันไปปึ๊บปึ๊บอีกมันโอ้อีกนิดเดียว <laughs> ดาบไม่ถึงฟันไม่ถึง <laughs> แรงไม่ถึงฮะ <laughs> โอเคนะครับผมมาเราหลังจากที่ <laughs> โดนไม่ได้อ่ะโอ้ไม่เป็นไรนะครับผมมาเดี๋ยวขอตี buff ฟ้าก่อนแล้วกันอ่าเกิดมาเราก็ต้องตี buff ฟ้านะครับผมไม่ต้องไปตีคนหรอก <laughs> เราสู้คนไม่ได้นะเราก็ต้องสู้คลิปนี่แหละนะครับผมอ่าเพราะว่าอสูรไม่มีนะเออโอเคลุมไปผมตีไปปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันไปนู่นแล้วว่ะโอ้ไม่ข้ามโอเคอ่ะเราไม่ต้องไล่แล้วมาถอยเลยแล้วกันอยู่กับเพื่อนเอานะครับเราอยู่แบบเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวจะตายเอานะครับผมอ่าโอเคเก็บ stack เม็ดส้มไว้นะครับผมโอเคเพื่อนฟเรนโดนล้ำแล้วผมต้องเข้าบ้านแล้วล่ะรอบนี้ตีไปอึ๊บปึ๊บตีอีกตีโอ้โหลัดไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรมีลิงอยู่ตรงนี้เราต้องลัดให้ได้ผมตีไป skill หนึ่ง skill สองตีไปปุ๊บโอ้โหยังลัดไม่ได้อีกตายแล้วผมขอมาทางนี้แล้วกันโอ้โหเพื่อนน่าจะไม่รอดนะครับผมโอเคไฮยาเตะยังรอดอยู่โอเคน่าจะกันป้อมได้อยู่มาโอ้โหมันเลือดน้อยมันมันน่าเอาแล้วกันมาอันตีไปปุ๊บทุ่มไปอืมไม่ทันว่ะเอ้ยไล่อีกปุ๊บโอ้ยมึงมือเร็วเกินเพื่อนมือเร็วเกินเพนโอ้เออตีไม่ถึงอ่ะเออถึงแล้วตีไปเปี้ยงโอ้ยหลบได้อีก มึงเก่งไปไหนฮัลโหล โอเคโอเคอ่ะน่าเสียดายนะเราฆ่าไม่ได้โอ้โห เรากำลังจะทุ่มมันหลบพอดีเป๊ะเลยอ่ะโอ้โห อ่ะเอามังกรแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนอ่า แม่เพน ให้ตายเสียดายครับผมโอ้โห น่าจะมีเพื่อนมาช่วยหน่อยนะอืมถ้ามีเพื่อนมาช่วยเนี่ยน่าจะพอสโลได้นะครับผมแล้วก็น่าจะตีได้นะครับ เออ เพื่อนมาช่วยตีหน่อยดิเพื่อน โอ้โหอาจตีคนเดียวก็ได้วะมา ทุ่มลงเข้าไปอ่ามันตีแรงนะครับผมตอนที่ทุ่มลงเนาะ เฮ้ยมีเพนมันมีเพนเพนเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาครับผมเดี๋ยวขอตีให้ให้แบบเคลียร์เสร็จร้อยก่อนเรียบร้อยก่อนโอเค ปึ๊บ ตีไปอีกปึ๊บปึ๊บโอ้โห เมื่อกี้เห็นเพนแวบๆโอเคเดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะโดนซ้อนนะทีมฝ่ายตรงข้ามมันซ้อนเก่งนะครับผม โอเคเลนล่างก็โดนลุมกระทืบไปนะครับผมสำหรับพี่เฟรนของเรานะอะไรเพนมาดิทุ่มไป ulti ไปครับผมนี่แล้วก็ตีรอบ skill สองตีไปทุ่มไปอีกปึ้งนะครับผมเพราะว่าเรามี ulti เอ่อครบอันนี้แล้วนะสาม stack แล้วนะครับผม อ่ามันก็จะแบบว่ามี skill อะไรอะ stack มีหนึ่ง stack เรื่อยๆอ่ะเออเรา combo ulti ได้เรื่อยๆอ่ะอ่า ulti เราไม่หมดอ่ะ <laughs> เอาดีเอาดีจะแรงเบอร์ไหนก็ ก็สู้การแบบหลบพิวๆไม่ได้หรอก <laughs> ก็พูดไปให้ตายสิสุดท้ายก็ตายอยู่ดีแหละถ้าพลาด <laughs> โอเคนะครับผมมา เติมเลือดเรียบร้อย เลือดของเราเต็มนะครับผมโอเคเพื่อนก็อยู่ด้านบนเนาะเดี๋ยวขอ ตี creep อีกสักหนึ่ง stack นี่ ตีไปนะฮะ skill สองก็สวยนะผม skill หนึ่งก็สวยนะ ระบำเทพสุริยันก็ อลังการนะผม อ่าเป็นดาบเพลิงนะครับผม เมื่อกี้เห็นลิงแวบๆอยู่ด้านล่างเดี๋ยวดักตัวเลนหน่อย เพื่อนเอาหน่อยดิ เอาหน่อยเอาหน่อย ลิงอยู่ล่างว่ะเดี๋ยวผมขอไปกันลิงแล้วกันนะ เพราะว่าสู้กับลิงได้สบายนะ หมายถึงผมนะครับผมเพราะว่าผมออกของ อ่า เป็นแบบถึกเลยอะ <laughs> เออเพราะว่าของผมก็มีแล้วนะสำหรับท้ายเกมเนี่ยนี่มันถึงท้ายเกมแล้วนะอ่า อ่าเราก็ตีแรงขึ้นนี่ตีไปอี combo ได้เรื่อยๆครับผม โอเคหมดแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วเลนกลางก็ตายหมดโอเคเรามาช่วยเพื่อนนะผมทุ่มไป มวยครับผม มวยมวยทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้ พี่มวยเราเดินโง่ๆมาโดนตบโอ้โหแค่แทนนี้จะงึกงักงึกงักแล้วก็ต่อยก็ได้นะที่จริงอ่ะผมน่าจะกันไม่ไหวแล้วโอ้โหเรียบร้อยแตกไปไปนะผม อ่ะก็โอ้โหเฮเตะเกือบสวยละอ่ะไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อ่ะช่วยฝากกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับ เพื่อนๆ <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะถ้าว่างๆก็จะ stream นะครับผมมาเล่น skin นี้โชว์อีกรอบนะครับผมนะแล้วก็ขอกล่าวขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะที่หายไปนานมากเลยนะครับผมก็อาทิตย์หนึ่งเลยสัปดาห์หนึ่งเลยอะ ขอโทษจริงๆนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่ลืมกันนะครับผมนะ ก็บ๊ายบาย สาอยู่นะนะครับผม โอ้โห ก็แรงตกไปเนาะ ให้ตายสิ <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ค่อยหาใหม่ได้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะมาแบกตอนที่ผม stream แล้วกันนะ โอเค บ๊ายบายจริงๆแล้ว อีกรอบนึง ซาโยนาระครับผม